มันคือศิลปะจริงๆนะในการที่จะบังคับให้ไฟเนี่ยมันสามารถที่จะ
อืม
คงที่อยู่ตลอดเวลา
อืมอืม
คือถ้าวัตถุดิบไม่ดีเนี่ยมาเจอไฟอย่างเดียวอะ
ใช่ อ่ามันก็
ไม่ได้ช่วยนะ
ถูก มันนุ่มมาก
เออ
ทำไมมันนุ่มได้ขนาดเนี้ย
ใช่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับคริสตินนะคะ และนี่คือรายการ Passion Portion สัดส่วนบันดาลฝัน รายการที่จะพาคุณเจาะลึกเบื้องหลังของร้านอาหาร ที่กว่าจะมาเป็นหนึ่งร้านเนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้าง และวันนี้ใน อี พี นี้นะคะ เราจะมาคุยกับคุณยี่หร่าน ผู้ก่อตั้งร้านอาหาร Charbon นั่นเองนะคะ เป็นร้านอาหารที่มีศิลปะในการปรุงอาหารด้วยไฟ เรื่องราวจะเป็นยังไง และ passion ของคุณยี่หร่านจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเจ้าของกันดีกว่าเลยค่ะ โอเค สวัสดีค่ะคุณนิราน
สวัสดี
ก่อนอื่นเลยค่ะคุณยี่หร่าน ฝากแนะนำตัวให้ผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะยิรานแกทนบี้เดวิสนะคะ ซี เอ็ม โอ ของบริษัทธรรมชาติซีฟู้ดรีเทลค่ะ แล้วก็เจ้าของร้าน Charbon ค่ะ
แรงบันดาลใจในการเปิดร้านอาหารที่เกี่ยวกับอาหารนี่คืออะไรอะคะ
คือเหมือนเราก็โตมาจากความที่แบบไล่กินอาหารประเภทต่างๆ แล้วก็ชอบอะไรเงี้ย หลังจากนั้นคือความที่มาม่าเป็นคนทำอาหารให้ที่บ้านอยู่แล้ว แต่เวลามาม่าไม่อยู่ ก็ต้องมีแม่ครัวเบอร์สอง
ซูเชฟอะไรประมาณนี้อ่า
เออซึ่งก็จะมีหลานกับน้องสาวเนาะ
อ่ะค่ะ
ก็คืนก็เริ่มเริ่มหัดทำอาหารจากมาม่าเออมาประมาณอายุสิบกว่าขวบอะไรประมาณนี้ค่ะ
สุดยอดสิบขวบคือลง่มือทำเองเลย
ใช ใช่แล้วคือมาม่าเขาจะแบบเป็นคนที่ทุกขั้นตอนนะจะต้องเป๊ะแล้วคือวัตถุดิบต้องดีที่สุดอะไรเงี้ยเราได้เรียนรู้จากมาม่าเยอะมาก
ค่ะ แล้วคุณยี่หร่านคะร้านอาหาร Charbon อะคะมีที่มาที่ไปยังไงอะคะ
คือเนื่องจากว่าธรรมชาติซีฟู้ดเนาะเราก็จะนำอาหารทะเลเนี่ยมาจากแบบหลายๆที่เลยจากทั่วทุกมุมโลกแล้วก็นำของมาเนี่ยสดๆเลยเข้าร้านอาหารแล้วก็มองว่าเฮ้ยถ้าเรามี
อืมอืม ค่ะ
raw material ที่ดีอยู่แล้วเนี้ย
อ่า
เราจะทำยังไงเราจะปรุงอาหารประเภทไหนคอนเซ็ปต์ควรจะเป็นยังไงที่มันปรุงแล้วมันช่วยยกระดับ
อืม
ความอร่อยความแบบ ให้สมราคาของวัตถุดิบที่ดีเนาะคือเรามองแบบนั้นอะไรเงี้ยไม่ต้อง
ค่ะ
prep อะไรเยอะไม่ต้องเตรียมเยอะ ก็เลย
อ๋อ
มองว่าไฟ มันคือสิ่งที่แบบเออมันช่วยทำให้สุก
อ๋อ
คราวนี้ไฟมันคือศิลปะจริงๆนะในการที่จะบังคับให้ไฟเนี่ยมันสามารถที่จะเอ่อคงที่อยู่ตลอดเวลาเออ
อืม อืมอืม
high heat low heat เพราะเราไม่ได้ใช้เอ่อเตาแล้วถูกไหม
อ่
เออคราวนี้เราก็ใช้ถ่านบินโจตันคือเป็นคนที่แบบค่อนข้างแบบทานอาหารหลาย
ว้า ว
ๆ ประเภทอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็มองว่าเฮ้ยญี่ปุ่นอ่ะเขาทำได้ดีมากๆเขาทำยังไงก็ไปศึกษาตรงนั้น
ค่ะ อ่าฮะ อาชาบง
เออ ใช่ Charbon
มันแปลว่า
มันคือคาร์บอนแปลว่าถ่านก็คืออยากอยากหาชื่อที่มันไม่ได้ยาวมากอะไรเงี้ย
อ่าอ่า ที่เนี้ยแล้วคุณยิหลานก็คิดว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ร้านเราแตกต่างเนาะคืออะไรจากร้านอื่นๆ
คือแรกเลยมันขึ้นอยู่ที่วัตถุดิบ
ให้แนะนำ อ่ะ
คือถ้าวัตถุดิบไม่ดีเนี่ยมาเจอไฟอย่างเดียวอะ
ใช่ อ่ามันก็
ไม่ได้ช่วยนะ
ถูกอ่ะจริงจริงจริง
ไม่ได้ช่วยที่สุดนะเออจากนั้นเนี่ยเราเริ่มต้นด้วยวัตถุดิบที่ดีจริงๆแล้วเราก็เรียกว่าเราเป็นผู้นำเข้าอยู่แล้ว
อ่า ที่ดี อืม เราก็จะรู้เนาะว่าเราเราไปถึงแห่ล่งใช่ไหมคุณยิหลานเนาะคือถ้าเราตามเพจธรรมชาติซีฟู้ดจะเห็นคุณยิหลานเองคือจะบินไปที่แหล่งเลยเนาะ
ใช ใช่ ใช่ ที่นอร์เวย์นิวซีแลนด์เนาะเอออเมริกานะคะแล้วก็ชิลีคือไปหลาย
ว้าว ค่ะ
ๆ ที่เลยที่เป็นแหล่ง
ว้า ว
จริงๆมองว่าสิ่งที่เราทำให้เราต่างคืออย่างที่คริสตินบอกก็คือเราไปถึงแหล่งเอง
อืม ค่ะ อ่าใช
นะคะแล้วก็นำของสดเข้ามาเนี่ยไม่เกิน
่
สี่สิบแปด ชั่วโมงอยู่แล้วที่เขาใช่คือมันก็จะไวมากคือเราก็จะมา
โอ้โห
dry age ด้วยนะคะ
อ๋อทำไดเอทที่นี่เองด้วย
dry age เองมีตู้ dry age เองเพื่อให้
สุด ยอด
วัตถุดิบเนี้ยมีความจึ้งมากยิ่งขึ้นอีก
อ่าอ่าคือจึ้งแล้วจึ้งอีกแล้วมาล่นด้วยไฟโอ้โห
ใช่แล้วก่อน ใช แล้วก็คือจบเท่านั้นเลย
แล้วคุณยี่เล่าเรื่องเทคนิคการใช้ไฟเพิ่มเติมให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อันเนี้ยคือสำคัญมากคริสตินเพราะว่าแบบการใช้ไฟ ให้ไม่อ่อนไม่แรงเกินไปแล้วคือคือทำให้ปลาหรือวัตถุดิบของเราเนื้ออย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
ไม่สุกเกินแต่ว่ามันมีความหอมมีความเกรียมด้านนอกข้างในสุกพอดีเนี่ย
อืม
คือมันคือศิลปะจริงๆนะ
มันคือศิลปะ
ความสุกประมาณนี้
อืม
ต้องใช้ไฟประมาณไหนหรือช่วงไหนตรงไหนของเตาตัว texture ด้านนอกมันควรที่จะต้องกำลังกรอบ
อืม อืมอ่า
อ่ากำลังดีใช่ไหมคะแต่ว่าด้านข้างในก็คือยังต้องมีความจูซี่ยังต้องฉ่ำ
ใช่ อืม
แล้วก็ไม่สุกเกิน
ยาก
อันนี้สำคัญมากใช่เออ
แล้วถ้าคุณยิหลานสมมติว่ามาร้านเนี่ยจะมีเมนูที่ห้ามพลาดเลยถ้าให้ให้คุณยิหลานเลือกจากสองเมนูอะค่ะคิดว่าเป็นอะไรดีอะคะ
ก็เมนูแรกนะคะคริสตินก็จะเป็น
อืม
hanger steak beef นะคะกับ้
โอ
chimichurri fat เออซึ่งอันเนี้ยก็คือแบบ
ว้า ว
อยากให้ได้ลองเลยเพราะว่า
ค่ะ
มันคือการที่เราเอาสเต็กเนี่ยนะคะวากิวเนี่ยเอามา dry age
โอ
เสร็จแล้วแล้วก็ไปสุกที่บนเตา
้
มันก็จะมีความหอมความจูซี่ความเกรียมด้านบนเออพร้อมกับซอส chimichurri ซึ่งเราก็จะใช้ตัว
หิว อ่ะ อื
fat จากวากิวเนี่ยเอาเข้ามาผสมเข้าไปอีก
ม ในซอสอะนะหรือโอ้
ในซอสอีก คือเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งตัวเนื้อเองซอสเองเนี่ยมันก็จะมีความแบบ
ว้าว คือแบบ กลมกล่อม
ใช่ มันมีความอูมามิ
อ่าอ่าอ่ามามิอูมามิ
ความหอมของเออหอมของ charcoal ด้วยเนาะเออของของตัวถ่านด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วเมนูที่สองล่ะคะ
เมนูที่สองอะค่ะอยากให้ลองนะคะ ก็จะเป็นตัว Scallop and Prawn Pasta นะคะ ชื่อมันดูแบบ basic มาก แต่เราอยากให้เห็น
แต่คุณภาพคือวัตถุดิบคือดีแน่นอน
ใช่
งั้นขออนุญาตชิมก่อนละกันนะ ขอเป็นช้อนละกันเนาะ
ค่ะ
อุ้ยแล้วหั่นมาแบบสไลด์พอดีคำมากเลยน่าทานมาก
แล้วก็น่าจะสุกประมาณพอดีแหละ คิดว่าเนาะ
อุ้ยแล้วแบบเอออย่างที่บอกเลยเนาะคนนี้แบบมันจะแบบกรอบๆข้างนอกอะเนาะ ว้าว ขออนุญาตนะชิม โอ้หอมมาก อ
มันืยังไงก่อน
ม มันนุ่มมาก
เออ
ทำไมมันนุ่มได้ขนาดเนี้ย
ใช่
อืม
คือเราไป dry age ก่อนด้วยไง มันก็เลยทำให้แบบเนื้อเนี่ย มันมีความคลายตัว มันส้มก็คลายตัว
อืม อืม
นุ่มหนึ่งสองแล้วคือเราก็ไปยาก
อืม
ใช่ไหม
เออ ผิวข้างนอกกรอบมาก
ใช
ข้าง่ในชุ่มฉ่ำอย่างที่บอก
เออ
ซอส ไม่ต้องพูดถึงมันกลมกล่อมมันอูมามิมัน่
ใช
อร่อยอ่ะ อืม
เข้มข้นไหม
นุ่มมากทำไมมันอร่อยขนาดนี้ ต้องมาลองนะคะถ้าคุณยี่หลาดค่ะตอนเปิดร้านแรกๆอะค่ะ ตอนนั้นมีเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ challenge เลยอะ
เยอะมาก จะบอกเลยเพราะว่าวันก่อนที่ร้านจะเปิดใช่ไหมคะ
จริงเหรอ อืม อ่ะ
คืนทุกอย่างอะไรทุกอย่างมันยังไม่เสร็จหมดเลยเนาะแล้วก็ได้ความวิสัยทัศน์
อ่ะ
ซี เอ็ม โอ ค่ะ ก็เลยคุยกับทีมว่าเอางี้เดี๋ยวมาไล่ดูเมนูนะแล้วก็คือลองปรับอันไหนที่เป็นเมนูที่สามารถทำโดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าคือเป็น cold kitchen อะเป็นหลัก ให้เลือกอันนั้นขึ้นมา แล้วก็ให้น้องหน้าบ้านนะคะน้อง ซี เอส เนี่ยเชียร์ขายจากตัวนั้นก่อน เป็นอารมณ์วันแรกที่ยังจำได้เลย
คุณยี่หลาดลองแชร์เพิ่มให้หน่อยได้ไหมคะว่า passion จริงๆเนี่ย คืออะไรเบื้องหลังของ
ถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งที่วันที่เราขี้เกียจที่สุด
อืม
เรายังอยากทำมันอยู่อ่ะ
อ่า <laughs> ก็คือรักจริงแล้วแหละ
อันนั้นคือบอกว่าก็ทดสอบได้ระดับหนึ่งแล้ว ไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็จะสามารถผ่านไปได้แหละ
มันไปได้ เขาจะมี passion ของเขาอย่างที่เขาบอกว่าเขาจะลุกขึ้นมาแม้ว่าวันไหนจริงๆแล้วมันจะยากลำบากยังไงเขาต้องลุกขึ้นมา ด้วยความรักในสิ่งที่เขาทำไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรก็ตามแต่เขาไม่เคยคิดว่ามันเป็นอุปสรรคนี่แหละคือ inspiration นี่แหละคือ passion ของการที่ว่าเรารักในสิ่งที่ตัวเองทำ และคุณนิรันดร์ค่ะในส่วนของ passion ในการทำอาหารตรงนี้ค่ะคิดว่าอุปกรณ์นะคะมีความสำคัญแค่ไหน
สำคัญมากนะคริสตินแล้วคือแบบ
อืม
เนื่องจากวัตถุดิบเรามา มันเป็นวัตถุดิบที่ดีที่สุดอยู่แล้ว ถ้าอุปกรณ์ไม่ได้ดีเนี่ยก็จะทำให้คุณภาพออกมาได้ไม่ดีเท่าที่สิ่งมันมันควรจะเป็นแล้วคือเวลาเราเปิดร้านแล้วเนี่ยมันไม่ควรมี
อืม
downtime แล้วอะ
อ่า
ดังนั้นอุปกรณ์ถ้าหากว่ามันเสียมันนู่นมันนี่เนี่ย
อืม
มันก็จะเกิด knock on effect ไปเรื่อยๆ
ถ้าคุณยี่คะเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะตอนที่เชฟกำลังทำอาหารให้เราอยู่อะแอบเห็นเขาใช้มีดแล้วเขาแร่แบบเนี่ยค่ะเนื้อ hanger steak cut นี่แบบ precision cut สุดๆเลยอะค่ะ
ค่ะคืออย่างที่บอกคริสตินไปเนาะมีดเราก็ต้องเลือกใช้มีดที่ดีที่สุดเขาเรียกว่าวัตถุดิบที่ดีอยู่แล้วอะถ้าหากว่ามีดไม่ดี
อืม
เออมันก็ทำให้ อย่างเช่นเอาง่ายๆปลาหนึ่งตัวเนี้ยค่ะ การตัดแต่งออกมาให้ได้เขาเรียกว่าอัตราแลกเนื้อหรือว่ายิวอะค่ะมันก็ต้องให้ได้ยิวเยอะที่สุดเนาะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือเชฟเนี่ยก็คือบอกให้ฟังเลยว่าตอนที่เราเลือกมีดนะคะ
อืม อ่าฮะ อ่า ค่ะ
เชฟเนี่ยคือเลือกอันนี้เลยเพราะว่า
เหรอ
คือคือเรารู้เลยอะว่ามันเป็นสเตนเลสชั้นสูงแน่นอนใช่เกรดดีมากๆเพราะว่า
เกรด
คมละหนึ่งแหละสองก็คือมีความบางกริบ
อืม
เนาะแล้วก็น้ำหนักมันไม่หนักอะมันเบามือ
อ่าที่เมื่อกี้คุณยี่บอกคือน้ำหนักมันทำให้การคล่องตัวของเชฟมันดี
ใช่ เวลามีดเพราะว่าเขาจะต้องปาดเขาจะต้องเลาะกระดูกนู่นนั่นนี่โน่นเพราะฉะนั้นเนี้ยมันก็ทำให้แม่นยำแล้วก็สามารถที่จะเข้าลึกถึงในแบบ
ค่ะ
สิ่งที่มันควรจะต้องใช่ใช่วัตถุดิบที่ดีอยู่แล้วเนี้ยค่ะเราก็ต้องใช้มีดที่ดีที่สุดเนาะพอใช้มีดที่ดีที่สุดเนี้ยก็ทำให้เมนูออกมาดีเชฟก็จะ
ได้
happy ลูกค้าก็ happy
และในวันนี้นะคะเราก็ได้มี feature มีดของทาวันทีน่านะคะที่เชฟได้ลองใช้มาสักครู่หนึ่งแล้วได้ได้ลองหั่นสเต็กแล้วก็หั่น scallop ด้วยนะคะเป็นมีดคอลเลกชันซูชิอะค่ะจริงๆทาวันทีน่านะคะเขาเป็นโรงงานที่เปิดมาเก่าแก่มากจริงๆเขาทำมาตั้งแต่ร้อยกว่าปีได้เลยอะค่ะก็เชี่ยวชาญในด้านมีดด้านสแตนเลสของเขาเลยนะคะส่วนตัวคอลเลกชันนี้นะคะที่เราเลือกมาเป็นพิเศษอะค่ะมันจะเป็นตัวที่สามารถเป็น precision cutting ได้อย่างที่เราเคยเห็นในร้านซูชิที่ขาดคัดพวกเนื้อปลาแต่จริงๆนอกจากจะใช้เนื้อปลาเนี่ยนะเขายังสามารถหั่นได้เกือบทุกอย่างไม่ว่าจะผักหรือว่าสเต็กเนาะเขาจะหั่นเป็นชิ้นบางๆแล่ได้อย่างสวยๆคมๆเลยค่ะ ความพิเศษของตัวมีดตัวนี้นะคะนอกจากที่ว่าเขาเป็นสแตนเลสเกรดไนโตรบีนะคะเป็น หนึ่งจุดสี่เก้าหนึ่งหก ซึ่งมันจะเป็นเกรดของที่ทางเชฟญี่ปุ่นสไตล์แบบยานากิบะแบบนี้ค่ะที่จะใช้กัน แล้วมันก็จะมีความคมและความเบาช่วยให้เชฟเนี่ยได้มีการแบบคล่องในการจับเนาะนอกจากนั้นนะคะตัวด้ามเนี่ยค่ะเป็นนวัตกรรมที่พิเศษมากเลยนะคะตัวด้ามมันนะคะซึ่งทำมาจากไนลอนตอนที่เขาผลิตตัวด้ามมันนะคะเขาจะ insert เป็นตัว anti bacterial เข้าไปซึ่งเป็นตัวต้านแบคทีเรียซึ่งสำคัญมากในร้านอาหารเนาะเพราะเวลาเราประกอบอาหารแน่นอนเราไม่ต้องการให้มี food poisoning ให้กับลูกค้าเพราะงั้นเป็นนวัตกรรมที่จะติดกับตัวชิ้นงานนี้ไปตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะนี่ก็คือแบรนด์ทำบันทีน่าของเราวันนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะคุณนิรันดร์อยากจะให้ฝากถึงผู้ชมนะคะ ที่มี passion อยากเปิดร้านอยากทำธุรกิจร้านอาหารนะคะคิดว่าจะฝากคุณผู้ชมอะไรดีคะเป็นทิปเทคนิค
คือถ้าเรามองว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่รักแล้วว่า
อืม
don't give up อย่ายอมแพ้
อ่า
เวลาเราเจออุปสรรคแล้วอะค่ะ
จริง
พยายามฝ่าฟันไปให้ได้ จะมีวันที่เรารู้สึก down อะ
อืมอืม
มันรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันทำไมมันยากจังเลย
อืมอืม
down ได้นะ แต่ pick yourself up คืออย่าใช้เวลานานในการ
อืม
down คือยังมองว่าสุดท้ายแล้วว่าถ้ามันคือ passion ของเรา เราไม่ give up ยังไงก็ต้องประสบความสำเร็จ
มาแล้ววันนี้ค่ะคุณยิหลานท้ายสุดเลย อยากจะฝากร้าน Charbon และธรรมชาติซีฟู้ดไว้หน่อยไหมคะ
ค่ะยังไงก็ขอฝากร้าน Charbon นะคะที่เอ็มสเฟียร์นะคะชั้น G อยู่ติดบันไดทางเลื่อนเลยนะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย แล้วก็ธรรมชาติซีฟู้ดนะคะ ใครชอบอาหารทะเลอะค่ะ
อื
อยากให้ได้ลองจริงๆเนาะเพราะว่าเรามีครบจบทุกอย่างเลยค่ะ
ม จริง จริง แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทางคุณยี่รานทั้งทีมงานน่ารักน่ารักและก็เชฟเจด้วยนะคะ ที่มอบประสบการณ์ดีๆ ของการยกระดับวัตถุดิบมาเป็นร้านอาหารที่ดีอย่าง Charbon นั่นเองค่ะ และถ้าใครกำลังมองหา partner สำหรับ passion ของตัวเอง ก็สามารถติดต่อเรามาได้ที่ JASCO นะคะ เราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับอุปกรณ์ครัวของคุณทั้งหมด ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube Page ของ JASCO ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คริสตินขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ JASCO, just go with your passion.